หนึ่งบาทกัน สวยนะพี่ชาย
สวย
เวียน
เฮ้ย
ปล่อยมาถอยถอยพี่ เอา
ไปไป
โอ้ย สวยนะพี่ชาย
สวยสามเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เดี๋ยว
เจ็บคอหมดแล้ว
สวยนะพี่ชาย
สวยครับสวย
เฮ้ย
เออนี่แหละ
มาดูเจโจ้
ก็ปั่นฟันเสียง
ลูกนี้เสิร์ฟจะเกี่ยวได้ไหมเสิร์ฟไปนี่รอเกี่ยวครับลูกนี้ จะเกี่ยวได้ไหม
ไปไกลนะ
จะเกี่ยวได้ไหมจะเกี่ยวได้ไหม เกี่ยวได้ไหมแบบเนี้ย
เกี่ยวไม่ได้แล้วบลูทูธหายแล้ว มันต้องมีขอบขอบ ไป สวยนะพี่ชาย
เฮ้ย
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 เฮ้ย ทิ้งยากจริง ซุยไป
เก้า
เยี่ยม กัดปืนเฮ้ยเฮ้ยมอไซค์มอไซค์
มอไซค์เลยจ้า มอไซค์จ้า
โอ
โอ้ยหนึ่ง้บาทเลย
ยเอาลูกไอ้ชิบหาย
เฮ้ยมาขอบคุณพี่น้อง
หนึ่งบางชัน
เจ็ดเก้า
เรียบร้อย
เสิร์ฟ
เออไปเฮ้ยเออเออแกไปแล้ว
เฮ้ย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  เดี๋ยวเอาอยู่
โดนเกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยกู ไปไป
สวยสวย เฮ้ย
เฮ้ย น้องฮบวิ่งก่อนหนึ่งบางชันเลย
อ้าจะก่อนนี้
เห็นบางชันทำ
เจ็ดเก้า
เรียบร้อย ยก สวยนะพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนได้ไง เตะเตะ
ไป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 
ไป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 
โอ้ยปล่อยผมมา
ไม่ได้เหรอ
เกี่ยวไม่ได้
ไหวโดนนะ
โดนแล้วโดนแล้วเอาแต้มเอา
ไปกระเทือกกระเทือกกระเทือกอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเสีย
เกือบอะไร
เออเออไป ห้าเก้า
แล้วเริ่มฟาวแล้ว
โอ้
หนึ่ง
ตัวทำผมสดตัวทำผมสด ไปโทษโทษ
หน่อยทำอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตาย
พูดตัวมัน
เออนั่นแหละสวย
สวยนะสวยนะ
เกี่ยวโอ้ยตะกร้อ
โอ้โหดูดิโดนขอบ
แสดงว่าบลูทูธมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
สวยครับ
อันนี้คุณภาพ
เฮ้ย
โดนแล้วเรียบร้อย
ไปก่อนพี่ไปก่อน
เออมา
ข้ามไปข้ามเยี่ยม
ออกเออ
หนึ่งสวย นับรอเลยนี่วะ
ขาซ้าย
ยก สวยพี่ชาย
สวยสวยสวย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันมาตามบลูทูธเลย เฮ้ยมาตามบลูทูธเลยนี่
พี่โจไปทางไหน ไปหาพี่โจเลย
โอ้ยเหี้ยโยงเหี้ยแล้วมัน
สวยยกวะสวยนะพี่ชาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีไม่สด
เฮ้ยมามาลองตรงนี้แล้ว
เฮ้ย